ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย Chronos หลุดแบนไอ้สัส Chronos หลุดแบน
รอดูนะถ้ามันติดหมอย เอาไหมเอาไหมโอ้เยอะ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 โอ้โหเอองั้นแหละเอาปิ้นก่อน
เอาเอา
เอาตัวหลังตัวหลัง ไปไปคุณต้องไปแล้ว เออ
อันนี้ผมมากับเทพจีนะครับผมอันนี้แอดมินเทพจี
ไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งพูดมันจะแพ้ไอ้เหี้ย
โอเค
ล้างไม่ค่อยดี
เห็นไหมเห็นไหมได้ first blood แล้ว
เวลากูเล่นแม่งแพ้ตลอด
หมายถึงตอนอัดคลิปเหรอ
ไม่ทุกตอน
อ้าว
สวย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย ไอ้คาเคนเนี่ยมันน่าเอาจริงๆนะ
กูโดน
คุณไม่โดนหรอกเพราะคุณมีผมอยู่
ไม่เอาพอแล้ว เอาดิ พุ่งดิพุ่งพุ่งรัดเร็วเออ
อืม
อะไรอ่ะ
ว่าเมื่อกี้จีน่าจะเอาไม่ไม่อยากพุ่งร้านเลย
เอาเลยคุณคุณให้มันเกิดเลยคุณเล่นให้มันเกิดเถอะ
ไม่ใช่ แค่แบบว่า
ไม่ไม่คุณคุณไม่ใช่คนดีคุณไม่ใช่คนดีคุณต้องรัดแล้วรัดได้รัด
เมื่อกี้ เมื่อเมื่อกี้ตีก็ตายเมื่อกี้
ครับ อะไร ฟิกเกอร์ไม่เล่นเกมหรอกไปนอนไป โคตรมั่วเลย ฝนเปิดประตูให้หลานหน่อยเร็ว เอื้อไปเก็บหนมก่อนเลย พี่หายไปไหนวะ
นี่นี่นี่อยู่ในใจ
โอ้กูตายเนี่ย
ไม่ตายไม่ตาย เพราะคุณยังมีผมอยู่
ดึงคลิปให้มันชนเลยอย่าเพิ่งตี
อย่าไปดึงคลิปอะ
อ้าวใครพูดวะดึงคลิป
รอไฟหน้า
เคนเคนเคนหมวย
น่าจะเหม็น
นี่ผมอัพย้อนเวลาแล้วนะ
ศัตรูหายไป
เอ้า ค้าง
ก็ได้แค่ย้อนเวลาใช่ไหมจี
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
ไอ้เหี้ยนี่มันจะเอากูให้ได้เลย
ได้เพราะว่า กูมีย้อนเวลา แต่ก็ย้อนคืนเธอกลับมาไม่ได้อะ
ได้แต่เยาะ เดี๋ยวพูดไปเรื่อย ช่วยด้วยโกโกวา กูจะตาย มึงมาก่อนไอ้เหี้ยด็อกเตอร์
โดนโดนโดนฝ่ายข้างล่างหน่อยเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมเนียนก่อนผมเนียนก่อน
ไม่เนียนหรอกไอ้เหี้ยมันไปหลังป้อมแล้ว
เฮ้ยมันมีหวานหรือเปล่า
หาป้อมได้ ไม่น่าได้เตลิดละ
เฮ้ยในคาเข้มมามามา
สวยเราโดรัสเอาต่อเลย เฮ้ยคุณทำดีว่ะ
ศัตรูหายไป
เมื่อกี้คุณบอกคุณไม่หักรัดแต่ตอนนี้ช็อตนี้ผมเห็นเต็มตาว่าคุณยังไงคุณก็ต้องเอาอ่ะ
ไม่ ไม่ใช่ครับ skill มันเพิ่งรีเสร็จครับ
อ๋ออ๋อครับอ๋อครับ มึงเอากูไหมล่ะ เว้ยหมอยไม่ช้าหน่อย
เฮียนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวมึงเป็นงั้นละมึงสบไปสุยอุยลามาทางสำจังมาทางสำลาเลย
พูดที่อะไรวะ
เอา อืมแลกกันไปแลกกันไปแบบซิงซิง
เออกูโดนกูโดน
ไอ้เฮียฟินนี่ ได้ใจนะเดี๋ยวเดี๋ยวรู้เรื่อง
มันกวนตีนว่ะฝน
กระเบื้อง
กูว่ามันกวนตีนเราละ
เดี๋ยวมันแบบ
ศัตรูหายไป
ได้รู้เรื่อง
สตาร์หายตัวสตาร์หายตัว
กระเบื้องแตก
สวย
เอ้าไปเล่นอะไรในป้อมเขาน่ะนอร์แมนไอสัตว์ บ้าปะเนี่ย
ศัตรูหายไป
รอดอยู่รอดอยู่มั้ง มั้งนะ
เอาเลยเลย เห็นไหมเห็นไหมคุณไม่โดดมาจริงเหรอ
ไหนอยู่ไหนอะ
เอ้า เมื่อกี้ไงมันติดหมอยผมอ่ะ
เอาเลยจัดไปเลย
เดินนำเลยแต่มันมานี่เนี่ยมันมานี่แน่ คาเค้นมันเกือบตายมันติดหมอยไว้
เอาเลยไหมล่ะ
มีมีท่าแรกอยู่
แล้วไม่มีหมาเหรอ
ไม่มีไม่ได้เล่นหมา
ไฮโลลงไปล่างนะเพื่อน
ไม่ได้อันตีครอบเลย เออแค่นั้นแหละ
อืมเปลืองเปลืองจีคำนวณแล้วนะ
เปลืองละ
เก็บลงไปร้านดีกว่า
ฮะ เฮียเก็บโดนไปลัดเป็นคนยังไงเนี่ย กูฟาร์มแม่ง
อื้อหือ โทษโทษเพื่อน
ผมเล่นสายหมอยนะ
สองร้อย
โหมันห้าหนึ่งเลยเหรอวะ
สองร้อยห้าสิบ
ใครวะ
เมดเมดเดี๋ยวไปหาแป๊บนึง
มาดิเรามีอันติแล้ว
เฮ้ย
อ๋อระวังระวังระวัง
มาหมดเลยเดี๋ยวอันติฮะ
อืม เสียเสียมานากดเบอร์เซอร์นี่เท่าไหร่วะ
ไม่รู้ว่ะ
ลงลงเมดนะลงเมดทุกคน
กูตาย
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ตายมาครอบไปเลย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  ไอ้เหี้ยตอนแรกว่าจะไม่ตายละไอ้เหี้ยนี่มันมา ไม่ติดหมอยเลยนะเหี้ยนี่มาเนี่ย
เขาเดินมายังไงนะ
มันมาไงไม่ติดหมอยวะ
เออโคตรสีเลงอ่ะ
เอ้าไม่ติดอีกขาไปขากลับไม่ติดอีก
ไอ้นี่มันมีของจี
กู เอาได้ไปเลย ครอบ
ไม่ต้องครอบไม่ต้องครอบ
เอาดิ กูแค่เดินกูแค่เดินประคองบารมีแค่นั้นแหละ
จริงจริง
บารมีให้นกจิก
เรามันของแท้อยู่แล้ว
ยี่สิบสองวิมีอันติ
เอาได้เอาได้มันมาแน่มันมาแน่เอ้
เตอร์เดี๋ยว
มันเออ
คาเคนมา
ไปเติมเติมเลือดแล้วลงมาบนนะ
มันตายแล้วจี
คาเคนมาตรงเนี้ย
เอาเหรอ
ตายอะไรเนี่ยเร็วๆคุณ เอารับเอาเหี้ย
อืม
หมอยแม่งช้าว่ะ ก็จะให้รัดหมอยช้าเกิน
เดี๋ยวใจเย็นรอกันนะเพื่อน
ไม่เป็นไรได้อยู่
มีติดแล้วใช่ป่ะเดี๋ยวลงไปอีกรอบหนึ่งเพื่อนรอบนึง
มีนะอันติอ่ะ
มีแต่อันแตก
ฮะอะอะไร
มีแต่ uncredible ซิงซิงอุ้ยมันมาอีกแล้วจี
เออ มาอีกก็ฆ่าอีกไง
หายว่ะ
นี่
นี่รอฟินนี่มันมามันมาแน่เนี่ยฟินนี่
มันไม่หายอ่ะ
โอเคโอเค
มารอในป่าเนี่ย
โอเคเฮ้ยคลิปคลิปมันเห็นกูเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงจีระวังระวังระวังคลิปมันเห็นกู
ทีลงไปล่างนะเพื่อน ประเด็นมามาดักหน่อยได้ไหมเดี๋ยวผมกำลังไป เฮ้ยช่วยช่วยประเด็นหน่อย
โอเคโอเคโอเค
โดนซูมว่ะ
สวยพี่สวย
โอ้โหมาหมดเลย
ดีนะมึงยังรีมานาให้กูอะ
ลาดกูให้พอเลย
เออ
โดดใส่ผมหน่อยนะ แค่โดดใส่แค่โดดใส่ไป
มันเล่นปล่อยหมา
ไม่ได้เล่นหมา
ไม่ได้เล่นหมา อ้าวชิบหายแล้ว
โว้ยมึงไม่เอามันแต่แรก
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเพื่อน
มันล่อไป มาเล่นไม่ต้องตามนะ
มันต้องเสือกหรอกบางเงี้ย
เออ
ไอ้เหี้ย
เติมเลือดให้หน่อยเลย
ลงมากลางใช่ไหมมาลงมากลางเหรอ
สั่งเป็นอาหารตามสั่งเลย
ปรับปรับโล่ให้ปรับโล่ให้
เออไอตัวนี้
ไม่เกี่ยว
ไอ้เหี้ยแทนที่มึงจะเอาไอ้ทอก่อนมึงไม่เอาแล้วมึงก็บอกให้กูปล่อยหมาพอกูไม่ได้เอาหมาก็จะบ่นว่าทำไมไม่เอาหมา
จริงโคตรซีเลงอ่ะ ได้อยู่มั้งโอเค
ศัตรูหายไป
มันขึ้นบนนะมันขึ้นบนมันขึ้นบนถอยเลย
ถอยก่อนก็ได้ มาสามเลยอะ บนสามนะ
อืมไม่เอาดีกว่า ไม่ใช่หน้าที่ของฉันในตานี้ อืมโคนอส
คิดว่าเราเอาเบสเมนตายไหม
แบบฉันน่ะ ทุกคนจะเก็บไว้เป็นไพ่ตายยังไงล่ะ
ถ้าถ้าล็อกเตอร์ลงมาเดินได้อยู่
ใช่ไหมจี
กำลังไปกำลังไป
ครับ
เมตรเมตร
เชี่ย
โอ้โหที่อยู่ครบเลย
โอ้โหครบเลยเหรอ
ครบแล้วอย่าเลิกนะเต็ง
เอาป้อมล่างไว้นะตรงนี้
โง่ไอ้ห่า
สวนได้ไหมผมผมเจอ
สวนแม่มึงอ่ะมึงยังไม่ลงมัน ไอ้เหี้ยด็อกเตอร์เตียวบอกสวนได้
ระวังเดิน
มึงเล่นเกมเดียวกันกับกูไหมเนี่ย ดันต่อเลยครับดันต่อเลยมันอยู่บนหมดแล้ว
น่าจะวิ่งกัน
โอเคโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
มันตายหมดแล้ว กูงงเลยสวนได้นะครับสวนได้นะตัวเองไม่ยังไม่ลงเลย
มาดิมาอยู่ไหนหมดวะ
เยสเยสฆ่าได้มาดิมา มาดิมาดิมา
ตายหมดแล้ว
มีปากมีเสียง กูระเบื่อ มึงเจอโคนอสกูไอสัตว์
จริง เดี๋ยวเจอ
มึงรอดูเลยฟาร์มแม่งจนป่วยอ่ะ ตาฟาร์มแม่งจนหน้าแดดหน้าดำหมดอ่ะ มึงรอดูได้เลยพวกโง่
ไอ้เหี้ยเวลเจ็ดเองกูครอบเลยตายเลยเนี่ยกูบอกให้
เพื่อนเพื่อนกูว้าเพื่อน จะฟินนี่ยังไงของแม่งวะ
สวย
กูรัดเองแหละ
แม่งตัดว้าผมอะ
มึงกล้าเอาโคนอสมาไหนพวกโง่ มึงจะได้รู้ว่าโคนอสเขาของจริงไหม
จริงจริง
เวน เดินตามโคนอสดีกว่า
ข้างบน
กลัวตาย รอดูนะถ้ามันติดหมอย เอาไหมเอาไหมโอ้เยอะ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 โอ้โหเอองั้นแหละเอาปิ้นก่อน
เอาเอา
เอาตัวหลังตัวหลัง ไปไปคุณต้องไปแล้ว คุณต้องไปแล้ว
อ่ะ
เมื่อกี้มันใส่คุณเลยเหรอ
ใช่ใช่เมื่อกี้ผมเท่หรือไม่ โอ้
เท่ครับ
หมด
เฮ้ยโนแมทโหดชิบหายเล่นหมดเลย นี่ทีเดียว
โคตรแรงเลยแต่ก็
ทีเดียวไลท์กูรัดไอ้ควาย
นี่ไม่ตาย
เอาไม่ตายด้วยเฮ้ยเกือบหล่อละ
สกิลหมดไปเยอะไม่งั้นได้อีกตัวแล้ว
เย้ไม่ได้ได้อีกเจอแล้ว
ผมหล่อหรือไม่
คนน้อยกูเกิดได้เฉยหรอ
จริงจริง
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปออกของเดี๋ยวไม่ถึก
กูไม่ตายเอาดิ
ตานี้มันโคตร easy อ่ะ
easy ดิคุณเล่นกับวาเดนระดับประเทศอะ ประเทศลาวอะ
ไอ้เหี้ยฟินหลับอีกแล้วเรียบร้อย ผมเท่หรือไม่ โอ้ด็อกเตอร์สิบสามนอร์แมนเก้าไอ้เหี้ย
ผมก็เก้านะสองหนึ่งเก้า
โอ้ ข้างล่างเหมือนจะมีคนตาย พ่อมึงสองทีไอ้เหี้ย
โอ้โหเหี้ยตาย
เออกลางไหมเอากลางไหม
สองทีตายอย่างตึง
เราอยู่ให้
มันเป็นไร
กูพุ่งจังหวะสุด
ทิกเกอร์ทำฝนทำไม
กูพุ่งจังหวะสุดท้าย
ไปแกล้งฝนทำไม
เหมือนเบดเวนจะไปล่าง
ทำไมไม่ไปอยู่กับย่า มึนเนาะ ดื้อบ่ใส่เอาเด้
ขอกดขวดทีได้ปะ
ขอกดขวดทีได้ป่ะซิงซิง
อยากอยากกดขวดอะ
เออไอ้เหี้ยขยันยิงกูเนาะ
พันแปดก็
เอาไปใช้เลย
ขอบคุณครับ
เร็วเร็วเราจะไปฆ่า
เดินหมาป่าเดียวดายกูดิ
อุ้ย ดูมันพุ่งเข้าเลยอ่ะ แค่มันอันเตียดิ
หมาป่าเดียวดายรู้จักหมาป่าเดียวดายไหม
อ้าวเฮียหลับ เฮียไพโลตันสองกูพุ่งเข้าไปให้มันตัน
เบดเบนกำลังจะเข้าไปเลยเมื่อกี้นะตีใส่หน้าหงายเลยอ่ะ
เออกูแตก
เล่นเกมอยู่ครับน้องทิกเกอร์ กวนทำไม
เฮ้ยชอ
นี่ไง
แย่แล้ว
วี อ สองนี่
โอ้โหเรียบร้อยเลย
เหี้ยแม่งรวยเลย
รวยเลยเฮีย
กูฟาร์มกูฟาร์มให้ได้อีกสักพันดีกว่า
ด็อกเตอร์ได้อิ่มยังอิ่มไปแล้วปะ
ไม่น่าเลย
ไม่ยังไม่อิ่ม
บอกแล้วไอ้เหี้ยจะอิ่มได้ไงเล่นโง่ขนาดนั้น
หมายถึง Immortal
จ้ะอิมเมจหรือเปล่ากูตายครับพี่
ไม่เป็นไรเจ๊เดี๋ยวเราก็เกิดใหม่
กูขอโทษครับกูขอโทษที่ด่าพวกมึงไอ้พวกส้นตีน
เพื่อนเรามีอันติ
วนไว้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 
เอาดิเอาดิ
เหมือนมันจะไม่กล้าเล่นกับเรา
อืมวนไว้
ถ้ามันไม่มาเยอะนะโคนอนเราได้นะ
โดนโนแมสตายไปแล้ว
จริง
เก็บเลยเพื่อนเก็บเลย
เพราะเดียวตายเลยเฮีย
เชียน่าจะเคาน์เตอร์
เคาะเดียวแบบซิงซิงอ่ะ
กดไม่ทัน
นอร์แมนแม่งของจริงวะ มันออกอะไรวะเฮีย
มาดิ โคนอสไปไหนกูจะติให้
เจาะเกาะ เพื่อนอีกห้าสิบบาทผมจะได้ของแล้ว
อ๋อ
ไอ้เฮีย นั่นไง
หาน้องให้เจอสิจ๊ะ
แฮร์รี่เราโหดกว่า
ดูดิ
คอนไปพวกโง่คอนไป กูกับพี่กูกูมาแบบสายฟ้าฟาด
นะ
เออ หนมนะหนมนะ
โอ้เกือบตายกดแทงบ้านให้หน่อย
คอนไปพวกโง่
กลับเลยกลับเลยกลับเลย
แทงแทงป้อมไม่หน่อยป้อมไม่หน่อย
ไปเลยไปเลย
thank you thank you
หนมนะหนมนะ
เอาเลือดไปเพื่อนเอามานาด้วยที่กูนี่ เอาไป
โอ้โหครบครบเครื่อง
ครบเครื่องครบเครื่อง
ครบเครื่องกระกระเบื้องแตก
ร้านค้าเคลื่อนที่
ไม่ได้โชว์ไม่ได้อะไรเลยมีแต่คนแย่งซีนอะดิ
ประเด็นคือเรียนเราแม่งชนะทุกเรียนเลย
เออนั่นแหละ
เนี่ยล่างก็ไล่คิวบนก็เลยกลางก็ชนะอีกแล้วมันก็เลยเล่นง่ายไง
กูมีอะไรให้ดูดูบ้างเนี่ยตอนเนี้ย ยกเว้นกูพุ่งเข้าไปแล้วครอบห้าแบบเท่ๆอะเออนั่นแหละ
เจ้าหายเลยเฮีย
อีชออีชอ
โอ้ตาย
<laughs> ยูตีเสียการเลย
ไงครับผมมันของจริงของแท้
ถอนแล้ว
เกือบตายอ่ะพูดเลยเมื่อกี้ ใครเกิดวะ กูพอที่จะสู้ได้ไหมไอตัวที่มันเกิดมาขาเคน
ได้ใส่โนสโตให้ละ ตัดบิงละ
นี่
สุดยอด แห่งการลัดช็อต
<laughs> กูคำนวณได้หมด
ถอยก่อนเลย ถอยก่อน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 
แปด แปดคิวแบบตึง
อันนี้เราแค่ขู่มันเฉยๆใช่ไหมเนี่ย
ขู่ขู่ขู่
อืมแกล้งมันไป
ขู่แบบซิงซิงอ่ะไอ้เหี้ย
มันทำอะไรเราไม่ได้แล้ว
แต่กูทำจริง
อืมพอทรมานมัน
เราต้องทรมานแม่งกัน เฮ้ยด็อกเตอร์กูบอกให้ทรมานมัน
ดูดิ ดูดิ
ไปไปขโยงโฉงเฉงก็ตามมึง
ไอ้เหี้ย
ไอ้เช่นี่ไอ้เช่นี่หิวนะ
โอ้โห ไอ้เหี้ย ทีเดียวจีนอแมทแม่ง ตบฟินทีเดียว
มันทำอิมกูแตกอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
มันสนใจครับกูจะ
อันนี้ความแค้นส่วนตัวใช่ไหม
มันตัวมันตัว
โอ้
โอ้โห
หัวมันดิ
เยส คอนไปคอนไปพวกโง่
กลัวกูจะได้โชว์
ยังไงก็ยอม
เฮ้ยมารีวิวทันได้ไงวะ
<laughs> เออก็ยังไงก็ยอม
มอดแอซิดอะกูอะกดให้กูดิ
มึงกดมาสักขนาดเนี้ย
โอ้ไม่ได้ทำอะไรเลยกูไม่ได้ทำอะไรเลย
กดให้กูอย่ากดให้มัน
เออ
เห็นไหมเล่นกับผมมันชิว
เสียใจอ่ะ
ไปเล่นยังไงชนะ
แค่ออกไอเทมชิ้นเดียวเนี่ย
จริงให้ด็อกเตอร์ให้ด็อกเตอร์โอ้โห โหยี่สิบสองตายสอง กูไม่มีบทเลยกู
ไอ้เหี้ยฟินศูนย์เก้า
<laughs>